สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาแนะนำครีมที่นาตยาใช้เนาะค่ะ เป็นครีมตัวนี้ของประเทศรัสเซียเนาะค่ะ ที่ใช้กันอยู่นะคะ อันนี้ก็ล้างหน้าแล้วเนาะค่ะ แบบให้เป็นฮอยสิวอยู่เนาะค่ะ ยังเหลืออยู่เนาะค่ะ ก็ล้างหน้าแล้วก็เช็ดกับน้ำเกลือเนาะค่ะ เช็ดเสร็จแล้วก็ลงครีมนะคะ ผู้ใดหน้าบ่ค่อยมีสิวก็ลงแบบนาตยาไปเลยนะคะ แต้มไปเลยค่ะ สี่จุดค่ะ จุดตรงจมูกไปเลยค่ะ น้อยๆค่ะ แล้วเราสิมาแต้มบ่อนสิวที่มันเป็นหัว มันยังเป็นฮอยค่ะ เพราะว่าดื่มเนาะค่ะ นาตยามื้อนี้ดื่มไวน์เนาะค่ะ ดื่มปุ๊บก็ฮอยแดงฮอยสิวมันก็เริ่มขึ้นเนาะค่ะ แต่มันก็ยังหนาดีกว่าเก่านะคะ ดีมากเลย จะบอกให้ ใส่แค่นี้หลอด ตัวนี้หลอดเดียวค่ะ ยังเป็นฮอยอยู่ค่ะ ฮอยที่เรากดตั้งแต่นู่นนะคะ ถ้าเกิดเราแต่งหน้าไปมันก็สิเนียน ก็บ่มี ก็ยังดีกว่าหน้าเป็นสิวนะจ๊ะ พอแห้งแล้วเนาะค่ะ นาตยาสิเฮ็ดแบบนี้ค่ะ บ่อนใดที่กดไปแล้วเนาะ เห็นบ่คะ ฮอยแดงๆ ฮอยบ่เนี่ย ก็สิแต้มมันไว้แบบนี้ค่ะ แล้วบ่อนนี้ก็สิเป็นฮอยดื่มนะจ๊ะ นาตยาดื่มมันยังดื่มไวน์อยู่เนาะค่ะ ดื่มเสร็จปุ๊บ มันก็บ่อนใดที่มันเคยเป็นสิว มันก็จะผุดออกมาเป็นสีแดงๆเนาะจ้ะ เลือดลมพอดี บ่อนใดที่เป็นฮอยเราก็แต้มไว้หนาๆไว้จังซี่ค่ะ ตื่นเช้ามามันก็สิยุบ สิวก็บ่มีขึ้น มันก็บ่ขึ้นมาอีกเด้อค่ะ แต้มฮู้ว่าบ่อนใดมันสิขึ้น เราก็เอาไปแต้มไว้เลยค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็วาสลีนค่ะ ทาวาสลีน ทาปาก กันปากแข็งนะคะ มันหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็กินผู้เดียวหมดไวน์ไปขวดนึงค่ะ ใช้ตัวนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ของประเทศรัสเซียค่ะ ใช้ดีแน่นอนค่ะ หลอดเดียวเอาอยู่ค่ะ ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า